เสื้อป๊าป๊าขาดมีรูมีรูจะเอาหัวยัดข้างไหนก็ได้หมด ทุกคนรีบมาโปรโมทแหนมให้น้องให้สวนของหนูหน่อยนะคะแหนมหนูทำจากใบตองนะคะหอมหอมแหนมหนูห่อละยี่สิบน้ำกระชายหนูขวดละยี่สิบห้าส่วนกระชายป่าหนูกิโลละร้อยสิบบาทค่ะ ทุกคนรีบมาอุดหนุนนะคะเพราะหนูจะเอาเงินไปซื้อเสื้อให้ป้าขาดเป็นตุ้มเป็นตุ้ม
ถือดีๆนั่นมันเสื้อตัวโปรดของป๊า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 เขาเอาไว้ใส่นอนตอนกลางคืน
อยากกลับมาที่อยากกลับมา
ลองใส่ให้ทุกคนดูนี่มันใส่ยังไงวะเสื้อตัวเนี้ย รูมันทั่วตัวไปหมดเลยอะ
รูมันด้วย
ใส่ถูกทางหรือเปล่าอะลูก
มันรูไหนกันแน่วะเนี่ยหาเจอรูใครอยากมาอยู่บ้านน้องพัดพัดมั่งคะก็น้องพ่อเพียงไงคะหาดูโผล่ก็รูตรงนี้ไงเนี่ย
มันใส่ได้สองคนสองรู